ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ ฟาร์มวัวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า นี่มาดูเพราะว่า ที่มาฟาร์มวัวนี้ก็ต้องการนี่แหละค่ะมูลวัวค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมออธิบาย
ครับสวัสดีครับ
เรื่องขี้วัวอีกครั้งหนึ่งค่ะมูลวัวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ตรงนี้ก็เป็นผลกำไรหรือผลพลอยได้ของคนเลี้ยงวัวเหรอครับ
อืม
เพราะว่าเลี้ยงวัวแล้วก็ต้องได้ขี้วัวขี้วัวก็ถ้าเป็นชาวบ้านเขาก็เอาไปใส่นาใส่
ค่ะ ค่ะ อ่า
ต้นไม้ใส่พืชใส่ผักของเราก็
ค่ะ
ทำเป็นขี้วัวขุนครับมีการหมัก
ค่ะ
ครับมูลโคขุนแล้วก็เก็บไว้ครับหมักไว้พอหมัก
ค่ะ
ได้ที่แล้วก็เอาออกมาตากมาปั่นแล้วก็ขายครับผม
ออกมาตากมาปั่นแล้วก็ขายตากให้มันแห้งแล้วก็มาปั่นอีกทีใช่ไหมคะ
ขายเป็นปุ๋ยคอกครับ ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ ครับ
ให้มันเป็นผงๆเนี่ยกำลังกรอกอยู่นี่ค่ะ คือ ของอีฉันใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> มาสั่งนี่แหละค่ะมาซื้อมูลวัวนี่แหละค่ะ ก็เลยได้มาเห็น วัวเนาะนี่ค่ะ ลูกค้าต้องการก็อย่าลืมมาที่นี่ค่ะ ถุงละ30 บาท ถ้ามี พาหนะมีรถก็มา
ครับราคา
ใส่เอง
ถ้าขายปลีกก็ราคาที่40ครับแต่ถ้าเอาเยอะเป็น50กระสอบขึ้นไปมารับเองที่นี่ก็30
ค่ะ
บาทครับ
ก็เป็นราคาลดให้พิเศษ
ครับจะเป็นราคาลดให้ครับ
ค่ะ อ๋อ ดิฉันมาสั่ง50 สอบนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะได้ รับ นู่น ถึง50 สอบไหมคะนู่น ตั้งอยู่นู่น ประมาณนั้นไหม
เลยครับ
เลย โอ้ นี่ งามงาม ขี้งัวงามงามเด้อพี่น้อง ต้องการ
ชุดนี้ ก็ยังจะ
มูลวัว
ตากปั่นก็ยัง
มาที่นี่ได้เลยค่ะ
ชุดนี้ก็จะชุดใหม่อยู่ครับถ้าเป็นชุด
ชุดใหม่อยู่
ที่เก่าหน่อยก็จะร่วนซุยกว่านี้ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ออเดอร์เยอะครับก็เลยถ่ายมาแต่ถ้าเป็นชุดที่เก่านะก็จะร่วนซุยตัวนี้คือหมักได้ที่แล้ว
อืม อืม หมักได้ที่แล้ว
อันนี้คือชุดของแม่ที่ซื้อไปก็จะชุดแบบนี้ ก็คือหมักได้ที่แล้วพวกฟางพวกอะไรก็ถูกย่อยไปแล้วครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นปุ๋ยหมักถ้าเราไปเก็บไว้หน่อยพอมันเริ่มเย็นก็เป็นปุ๋ยเย็นก็ใช้กับพวกพืชพวกผักทั่วไปได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น
อืม
ปุ๋ยร้อนก็ต้องเอาไปพักอีกหน่อยถ้าปลูกผักแต่ถ้าปลูกพวก
ค่ะ
ผักสวนอินทผลัมพวกข้าวพวกอะไรเอาไปปรับปรุง แปลงนาพวกนี้นี่ก็ใส่ได้เลยครับใส่แล้วก็ปั่นได้เลยครับ
ก็ใส่ได้เลย
กระสอบก็น้ำหนักก็จะประมาณ25กิโลครับขึ้นอยู่กับความเปียกครับ
เนี่ยแหละค่ะสอ บนี้แหละค่ะ
25กิโลครับ
สอบของทางฟาร์มเองนะคะ
ก็เป็นกระสอบอาหารสำเร็จรูปที่ฟาร์มเราใช้ครับก็มีหลายแบรนด์แล้วก็เอามา
อืม
กรอกปุ๋ยคอกขาย
สอบอาหารไอ้ที่สำเร็จรูปที่เรามาให้วัวนี่แหละเนาะ แล้วก็เก็บมา แล้วก็เก็บไว้ ใส่มูลวัวขายต่อไปค่ะ ค่ะ คุณหมอมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ไม่ใช่ใหญ่ตั้งแต่ <laughs> อุ้ยนี่ นี่ค่ะ
กลุ่มนี้ก็คือจะหมัก
มูลวัวทั้งนั้นค่ะ
ครับอันนี้ก็จะหมักข้ามปีไว้ครับ
หมักข้ามปีไว้
ครับถ้าเป็นชุดนี้ก็จะสวยหน่อยหมักข้ามปีพวกฟางพวกอะไร
ที่มันแห้งๆเป็น
ครับก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักครับ
ก้อนๆนี้ก็เอามาปั่นใหม่ใช่ไหมเอามาปั่นให้มันเป็นขุย
ครับ ครับ อันนี้ก็คือเกิดการหมักแล้วครับหมักแล้วเราก็เอามา
ๆอืม
ตากครับตากใส่ลานตากแล้วก็เอาโรตารี่ปั่นปั่นจนละเอียดนะครับแล้วก็เอาเข้ากรอกครับ
ตากใส่ลาน ค่ะ
ครับชุดนี้เป็นชุดเก่าถ้าเป็นชุดใหม่ก็จะฝั่งนู้นก็จะมีฟาง
อืม
ใหม่ๆอยู่ครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะต้องการขี้วัวมาที่นี่ รู้สึกว่าแมงวันมันจะผ่านกล้องมันก็จะเป็นวูบๆอยู่นะคะต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอจบแค่นี้ก่อนค่ะถ้าใครต้องการ มูลวัวนะคะขี้วัวเนี่ยค่ะใส่ผักใส่ต้นอินทผลัม ให้มาที่นี่ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ